รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนาซิกราบู เจอกันเช่นเคยค่ะที่นี่หน้าจอทีวีแห่งนี้ วันนี้ก็นะ แม่พาลูกๆเนี่ยไม่ใช่แม่พายายแล้วล่ะนะมาเยี่ยมหลานๆที่โรงเรียน วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนบ้านแหรค่ะคุณผู้ชมอำเภอทานโตจังหวัด YALA มาไกลด้วยมีกิจกรรมนี้คือกิจกรรมอะไรต้องติดตามในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะอู้ลูกๆเดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างใช่ไหมลูกค่ะจ้า จ้าเดี๋ยวยายพาไปนะลูกนะไป คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปสนทนากับผอ.โรงเรียนบ้านแหรแม่มีสาระดีๆที่จะมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่สูงวัยแม่เองก็อายุปาเข้าไปครึ่งร้อยแล้วแต่ถ้าหากว่าใครอยู่ในระบบสวัสดิการของรัฐอย่างเช่นว่ามีบำเหน็จบำนาญอยู่ในระบบของ นายจ้างผู้ประกอบการที่เรามีนายจ้างอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วคนที่ประกอบอาชีพอิสระล่ะเราไม่มีหลักประกันว่าพอเราเกษียณแล้วเนี่ยเราจะมีเงินใช้ในยามเกษียณหรือเปล่าไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมค่ะสาระดีๆแบบสั้นๆเลยไม่ต้องยาวนะไปฝากเงินกับกอชเถอะเพราะอย่างน้อยที่สุดการออมเนี่ยมันสามารถที่จะยืดหยุ่นกันได้มีมากก็ออมมากมีน้อยก็ออมน้อยแล้วก็ที่สำคัญนะคะการออมเนี่ยรัฐช่วยครึ่งหนึ่งส่วนเราก็ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการฝากอายุตั้งแต่15จนถึงอายุ60ปีเพราะฉะนั้นแล้วหลัง60ปีเราฝากตั้งแต่เนิ่นๆก็ไม่ต้องห่วงยามเกษียณเนี่ยเรามีเงินใช้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มต้นแค่50บาทเองสูงสุดอยู่ที่ 13,200 บาทเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะไม่มีเงินใช้ยามเกษียณการวางแผนการเงินนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ไม่ต้องเป็นภาระให้กับคนอื่นและเราก็หนี เขาเรียกว่าเราหลีกหนีสูงอายุหรือว่าวัยสูงอายุหนีไม่พ้นไม่เสียเวลา เราไปพบกับกิจกรรมในวันนี้กันก่อนเลยค่ะไปเลยค่ะ Ya ada kau penonton คุณผู้ชมค่ะมาที่โรงเรียนไม่ไปเจอผอ.ก็อะไรอยู่เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้รายการนาซิกาบูของเราก็ต้องมาพูดคุยบัวกับผอ.นะคะเรียกผอ.แล้วแบบผอ.นี่เด็กมากเลยแน่นอนว่าเด็กอยู่แล้วอ่ะผอ.พูดถึงกิจกรรมฮาริสกิว่าวันนี้กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้พูดถึงวัตถุประสงค์หลัก
ครับ ครับ
ที่มาที่ไปทำไมถึงได้มีกิจกรรมวันนี้
ครับ
ที่จัดขึ้นมาในวันนี้เหรอ
ครับ โดยพื้นฐานแนวคิด การส่วนตัวเนาะว่าอยากพัฒนาหมู่บ้านบ้านเกิดนะครับเพราะเป็นคนกรงปีนังนะครับแล้วก็ได้รับทุนการศึกษานะครับของโครงการเพชรในตมเป็นทุนเป็นตัวแทนของจังหวัด
อืม
YALA นะครับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ
อืม
ก็อยากกลับมาพัฒนาหมู่บ้านนะครับอันนี้คือประเด็นหลักแล้วก็เป้าหมายหลักของผอ.ที่เลือกมาบรรจุที่โรงเรียนบ้านแหลนะครับได้7
ค่ะ
เดือนกว่านะครับก็
อื ม
เป้าหมายหลักๆของผอ.ก็คืออยากปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียนนะครับทีนี้
ค่ะ
ประจวบเหมาะนะครับกับโครงการสปสช.จากอบต.นะครับมาประสานมากับโรงเรียนว่าเขามีงบให้กับโรงเรียนเราจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆดีไหม
อื ม
ผมก็เลยคิดกิจกรรมร่วมกับคุณครูนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เล่าว่าเราจะจัดกิจกรรมลักษณะไหนที่ปลูกฝังนักเรียนให้ฝังแน่นๆไปเลยกับนักเรียนแล้วก็ฝังไว้กับผู้ปกครองด้วยนะครับซึ่งโจทย์ใหญ่ของผอ.ก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ยออกจากบ้านแหลไปแล้วเป็นคนดีสู่สังคมนะครับอันนี้ด้วยนะครับทีนี้กิจกรรมหลักๆของเรานะครับมีกิจกรรมเสวนา
เดี๋ยว อืมอืมอืม อืม ค่ะ
ในช่วงเช้าเนี่ยให้กิจกรรมเกี่ยวกับเสวนาของกาลากับเบรอดีเนาะก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
ค่ะ อืม
เราเรียกว่าเสริมภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับยาเสพ่ติด
ใช
part ที่2ก็จะเป็นเสวนาเช่นกันก็เชิญ แบปีนะครับแบปีปิมอโซกับบมกิตอนะครับอันนี้มวยถูกคู่นะครับ
อืม มวยถูกคู่มากเลย
ถูกคู่มากเลยนะครับคือ
ใช่
ทั้งชงทั้งตบทั้งอะไรเรียบร้อยนะครับทีนี้ในช่วงบ่ายก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันผอ.ได้เชิญของกลุ่มยาลานันบารูนะครับมาจัดกิจกรรมให้กับผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็นักเรียนด้วยนะครับเพื่อฝังว่าผู้ปกครองเนี่ยมีบุญคุณต่อนักเรียนอย่างมากนะครับแล้วก็เป็นผู้มีส่วนสำคัญที่จะทำให้นักเรียนนั้น
อืม อืม อืม
ไปในทางที่ดีหรือไปในทางที่ไม่ดีนะครับอันนี้ฉะนั้นผู้ปกครองนี่แหละเป็นตัวสำคัญในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาหรือระบบของสังคมทีนี้เชิญวิทยากรของยาลานันบารูเนี่ยเขามีประสบการณ์ที่ทำให้นักเรียนของเราน้ำตาไหลมาแล้วนะครับผู้ปกครองน้ำตาไหลมาแล้ววันนี้นะครับก็คิดว่าได้อะไรมากมายนะครับจากโครงการนี้ครับกันแล้ว
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมมากวันนี้จะบอกว่า น้องๆก็จะได้รับความรู้แล้วก็ผู้ปกครองก็ได้รับความรู้ด้วยตรงนี้คาดหวังอะไรกับกิจกรรมวันนี้ด้วย ความคาดหวังของเราในฐานะที่เป็นผอ.เนี่ยความคาดหวังของเรา
โอ้คาด ครับ ครับ ความคาดหวังก็คืออยากให้ผู้ปกครองเนี่ยได้เขาเรียกว่าได้ทัศนคติที่ดีในการเลี้ยงลูกเหมือนที่บมกิตอพูด
เดี๋ยว
ในห่วงของการเสวนาว่าผู้ปกครองต้องเข้าใจว่าลูกตั้งแต่เกิดเขาต้องเลี้ยงด้วยอะไร
อืม อ่าฮะ
ลูกที่อยู่ในวัยประถมต้องเลี้ยงอย่างไรลูกที่จบมหาวิทยาลัยหรืออยู่ใน
อืมฮึ ต้องเลี้ยงด้วยเออ
ยุคของหัวเลี้ยวหัวต่อของม .1 ม.2
อืม
ม.3 เนี่ยต้องทำยังไงอันนี้คือเป้าหมายหลัก
อืม อืม
ถ้าผู้ปกครองรู้อย่างนั้นน่ะ
อืม
คิดว่าสังคมเราจะพัฒนามากขึ้นแล้วก็ตามที่บมกิตอว่าIQ EQ ทั้งหลายเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยแค่ปรับจากครอบครัวหนึ่งครอบครัวมันจะช่วยให้สังคมบ้านแหลทุกคนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มีเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อสังคมครับ
อืม ใช่เพราะจุดเริ่มต้นสถาบันที่สำคัญที่สุดในสังคมก็คือสถาบันครอบครัว
ครอบครัวครับ
ก่อนที่เขาจะออกไปสู่สังคมเพราะฉะนั้นสถาบันครอบครัวสำคัญเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมาที่โรงเรียนเพราะหากว่าโรงเรียนผู้ปกครองร่วมมือกัน
ครับ โรงเรียนครับ ครับ
น้องๆก็จะได้เป็นเด็กที่มีคุณภาพและก็จะออกไปสู่สังคมที่แบบว่า
ครับ
มีความเก่งไม่ใช่เก่งอย่างเดียวแต่ต้องเป็นคนดีด้วย
ครับ ครับ
ในสังคมแล้วพอมีอะไรอยากจะฝากให้กับ ไม่เพียงแต่ น้องๆหรือว่าพี่น้องในพื้นที่บ้านแต่อาจจะเป็นพื้นที่อื่นๆที่ติดตามรับชมรายการในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ ของแนวคิดส่วนตัวเนาะก่อนละคือ
ใช่ค่ะได้เลยค่ะ
การแก้ปัญหาของสังคมเนี่ยผอ.มอง4เสาหลักนะครับที่สำคัญในการแก้ปัญหาหนึ่งคือครอบครัวเลยเป็นสถาบันครอบครัวที่สำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยไปในทางที่เขาเลือกนะครับทีนี้ผู้ปกครองก็ต้องมีภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันในที่นี้คือความรู้ครับผู้ปกครองต้องใฝ่รู้ถามนะครับถ้าไม่รู้ก็ถามเนาะ
อืม
สถาบันที่2คือโรงเรียนนะครับโรงเรียนเนี่ยจะประกอบด้วยผอ.เองนะครับเมื่อนักเรียนอยู่โรงเรียนเนี่ยผอ.พูดกับผู้ปกครองเสมอว่าที่จะช่วยให้นักเรียนประสบความสำเร็จเนี่ยผอ.1ที่จะวางทิศทางวางนโยบายวางวิสัยทัศน์ให้มันถูกต้องนะครับทีนี้ผู้ปกครอง คุณครูนะครับคุณครูก็มีส่วนที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีแรงจูงใจที่ อยากมาโรงเรียนมากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือผู้นำเหล่าโต๊ะทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเนแบ
โต๊ะแชร์โต๊ะแชร์เนี่ยโต๊ะในแบร์
โต๊ะเนแบโต๊ะอิหมัม
โต๊ะมา
โต๊ะกำนันโต๊ะนายกทั้งหลายเนี่ยครับมีส่วนที่จะช่วยให้สังคมเนี่ยไปขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีนะครับ
อ่า อ่า ค่ะ
เมื่อ4องค์ประกอบนี้ ร่วมมือร่วมแรงกันนะครับอย่างที่บอกมาว่าเราเอาเกตกูดังเข้าหัวเด็กมันก็เข้า
<laughs> มันเอาเข้าไม่ได้
เราเอาเครื่องบินเจ็ตเราก็เข้าได้หมดเลยครับถ้าเราร่วมมือร่วมแรงกันนะครับวันนี้ที่บ้านแหลผมภูมิใจมากที่มาอยู่โรงเรียนบ้านแหลมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนบ้านแหลนะครับคิดว่า
เกาไม่ได้ ค่ะ อ่า
คิดว่าโรงเรียนบ้านแหลของเราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็ได้รับ ความเขาเรียกว่าความไว้วางใจให้กับผู้ปกครองนะครับ
ค่ะ
ก็เชื่อว่านักเรียนที่จบจากบ้านแหลตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ จะเป็นนักเรียนที่ดีมีคุณภาพสู่สังคมต่อไปครับผม
เพชรในตมที่ไม่ได้อยู่ในตมแต่เป็นเพชรที่อยู่เหนือตมแล้วนี่ก็คือแบบอย่างนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะว่าผอ.นี่ก็คือคนรุ่นใหม่
ครับ
ตกลงมีครอบครัวหรือยังผอ.
มีแล้วครับ
มีเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ทิ้งท้ายผอ.ยิ้มมีครอบครัว ว้าผู้ชมดูผู้ชมว่า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผอ.มากๆแล้วก็ที่ต้อนรับทีมงานของ NBT YALA ของเราด้วย Terima kasih banyak-banyak Nah, terima kasih. Ya, adik akak sedang menonton, kita mari buah pula. มาถึงช่วงที่เขาเรียกว่าจะบอกว่าสนทนาไหมนั่งโม้กันก็แล้วกัน วันนี้ถือว่าเหมือนกับเจอเพื่อนเก่า <laughs> เจอเพื่อนเก่าย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว แม่เนี่ยเคยไปบันทึกเทปรายการเป็นรายการของช่อง 11 สมัยก่อน เจอกับแบพีหรือว่า เขาจะรู้จักกันในนามของปีบอสโซ คงไม่ต้องเกริ่นอะไรเยอะไปปีอัสสลามุอะลัยกุมแม่พี่
Waalaikumsalam.
นะเมื่อก่อนเราเข้าจะบอกว่าต้อนรับเข้าสู่รายการนี่จาโปนไหมพี่นะรายการนาซิกาบูนะจาโปเซียจาโปมลาอยู่ภาษาไทยแล้วก็ภาษามลายูผสมผสาน
Ya,
เมื่อกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนี่ยเราย้อนไป 20 ปีได้ไหมพี่
น่าจะได้
เพราะว่าทีวี NBT YALA ของเราเนี่ย26 ปี
น่าจะได้แล้วมั้ง
น่าจะได้นะ
ตอนนั้นทำโอท็อปส่งออกต่างประเทศอยู่
นั่นแหละที่จำได้กับเบพีก็คือเบพีจะทำโอท็อปตอนนั้นมันยังไม่บูมในเรื่องของกะลา
ใช่
กะลานี่จะบูมในตอนนั้นตอนที่เบพีทำแต่พอมาระยะหลังๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะเกิดกลุ่มนี้เยอะแยะมากมายที่ทำเกี่ยวกับกะลา
ใช่
แล้วตอนนี้เป็นยังไงเบพีกะลาเนี่ยคงทำอยู่ไหมที่ว่าส่งออกไปนะ
คือตอนนี้เนี่ย คือทำเพื่อผลิตขายเนี่ยไม่ได้ทำ
อื ม
มันอาจจะมีปัญหาเรื่องคนงานในพื้นที่
อ๋อ
แล้วก็เลิกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอวิถีชีวิตมันเปลี่ยนเนี่ย
เดี๋ยว
เด็กรุ่นใหม่ๆปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเอาในเรื่องของเขาเรียกว่างานไลฟ์สไตล์หรือว่างานเป็นงาน
อืม อื ม
handicraft อะ
ใช่ใช่ใช่
งานที่ทำมือ handmade ยังไม่ค่อยชอบ
handmade ไม่ค่อยชอบ
เด็กเดี๋ยวนี้ชอบเทคโนโลยี
อ๋อ
ทั้งที่เนี่ยณวันนี้ถ้าถามว่า
เออเออ
ถ้าเราเอาตรงนี้เนี่ยมาเป็นโอกาสในการสร้างอาชีพ
อือฮึ อ่า
สร้างรายได้
อ่าฮะ
หรือว่าสร้าง image ความเป็นอัตลักษณ์กับตัวพื้นที่เนี่ยทำได้ดีมาก
เดี๋ยว อืมอืม
แต่ปัญหาก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องคุยกับใคร เพื่อให้ตรงนี้มันเกิดเป็นรูปธรรมให้ได้
อืม ใช่แต่ว่าแต่เบพีก็ยังคงไปเป็นวิทยากรอะไรแบบนี้ใช่ไหม
นั่นแหละคือปัญหา ครับครับตอนนี้ก็รับเป็นวิทยากร
แต่อะไรเห็นเบพีอะไรลง TikTok หรือว่าอะไรเลยที่เห็นอยู่อ่ะ
ตอนนี้ลงเฟซแล้วก็ลง
บ่อยมากแต่ว่าเรา ลงเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะให้ความรู้ในเรื่องของสมุนไพรจริงๆจะเข้าไปทักว่าเดี๋ยวเบพีจะจำเราได้หรือเปล่าแต่วันนี้ประจวบเหมาะกับว่าเบพีได้มาที่โรงเรียนบ้านแหลเพราะเขามีการจัดกิจกรรมและก็ที่สำคัญเห็นเบพีขึ้นไปบนเวทีแล้วก็พูดถึงสมุนไพร วันนี้ก็มาพูดถึงในเรื่องของสมุนไพร
อันนี้ต้องขอบคุณทางผอ.โรงเรียนของบ้านแหรก่อน ว่าที่เลือกเวปีมาให้ความรู้ก็จริงๆแล้วเนี่ยจุดหลักจริงๆก็คือว่าพอมาทำตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเหมือนกับตอนที่ทำโอท็อปก็คือเห็นอะไรทุกอย่างที่อยู่ข้างบ้านเนี่ย
แสดงว่าแบบพี่เรียนรู้หรือว่ายังไงแบบนั้นมันอยู่กับสมุนไพรเนี่ยตัวเองก็ยังงงอยู่
ข้อที่หนึ่งเลยโต๊ะแชร์เนี่ยเป็นคนมีความรู้เรื่องนี้
อ๋อ ยอ
แล้วก็สืบทอดมาหามามาหรือว่าแม่ตือนเด็กๆตอนสุปีอายุ8
อ ม
ปี 9 ปีได้มั้งตอนนั้นน่ะ เวลามีใครคลอดลูกอ่ะเดี๋ยวก็จะชวน กีงามากีจาบุ
โตบีเด
มันไม่ใช่โต๊ะบีแดนะ
แม่ไม่ใช่โตบีเดเหรอ
มานี่ไม่ได้เป็นโต๊ะบีแด
แต่ จะมีความรู้เรื่องของสมุนไพร
แต่ ใช่ใช่
อากากากาอยู่
อย่า Lepas tu pergi cabut pohon tunjuk langit.
Tunjuk langit นี่อะไรต้นอะไร
ก็เลย เฟิร์นชี้ฟ้า
เฟิร์นชีฟ้าหยอ
Yo orang beranak tu bawa makan tunjuk langit ni, nak buat beranak ke kita mudah kecut.
กระจุกอ๋อเบพี่บอกเราช้าไปเราเลยแหละ
เฟิร์นชี้ฟ้า โอ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องกินแล้ว รุ่นนี้มาแก่มันต้องยางเงาะแล้ว
ไม่ใช่จะให้มดลูกเข้าอู่เรียมันเลยเวลาไปแล้ว
มันมีตัวอื่นอีก
แต่นี่คือจะบอกเป็นความรู้ให้กับใครอะไรกับเฟิร์นชีฟ้า
อย่าพ้อง tunjuk langit
อ๋อ สรุปง่ายๆใครที่ชอบในเรื่องของสมุนไพรเพราะว่าวันนี้ได้ความรู้แต่มาบรรจุในรายการเวลาเราน้อยเบพี
อย่า
จะติดตามเบพีอะไรยังไง
เข้าไปใน Facebook สุปี DIY
ที่ Facebook นะซูพี
ครับ
DIY
อย่าแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือ AJ สุปี
AJ สุพีในเพจเนี้ยเบพีจะให้ความรู้ในเรื่องของสมุนไพร
ไม่เท่ากัน2 เพจไม่เหมือนกัน
ไม่ เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เพจนี้ดูหรือครับป่ะ
AJ สุปีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนั้นเกี่ยวกับอะไร
อีกชนิดหนึ่งคือสมุนไพรเหมือนกันแต่อีกชนิดหนึ่งแล้วก็สุปี
สมุนไพร
DIY ก็อีกชนิดหนึ่ง
เสียดายจริงๆเราเวลาเราไม่พอนะ10 นาทีนั่งโม้ตรงนี้แต่ว่าวันนี้ที่ได้ฟังบนเวทีได้ความรู้เยอะมากโดยเฉพาะสาวๆที่ควรจะรู้และก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันสมุนไพรที่มันอยู่รอบตัวเราอาหารการกินที่มันอยู่ในรอบตัวเรา
ใช่
เรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปที่ไหนหรอกถ้าหากว่าอยากได้ความรู้ตรงนี้ก็ติดตามได้ที่เพจของเบพีที่เบพีบอกกันเลยขอบคุณเบพีมากๆเลยอ่ะ
Ya. Assalamualaikum.
Apa nasi oh เกี่ยว apa nasi satu apa di Jepun kepada tu. Jadi maksud kata orang jaga.
Adik akak penonton ผู้ชมคะคุยกับแบพีผู้ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้แล้วคุยกับผอ.แล้วก็ต้องแกแจงกับผู้ปกครองอาเตะคุยกับผู้ปกครอง
Ya.
ลูกเรียนที่นี่กี่คนนะปอแกงานจริง
Hok ge pak ge patut cuk dah lah tahan ni.
จ บแล้วหนึ่งค
Ha, sok ge.
น วันนี้กิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นเนี่ยว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
Di molek lah. Dek boleh ความรู้
อ่าฮะ
banyak. Ha, cara dengan hak bomo royak.
อ่าฮะ
Lepas tu ha jadi molek molek sungguh.
ได้อะไรบ้างวันนี้ที่ฟังบนเวทีสิ่งที่เรา ได้
Ah, goyak. Cara bomo goyak cara makan eh. Cara makan, lepas tu cara anak-anak hak kita kuat dule gapo ni lah.
ในวัยไหนที่เราควรดูแลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
Ha. Ha. Ya, ya.
แล้วก็ในเรื่องของชีวิตประจำวันในเรื่องของอาหารการกินการที่จะให้ลูกเราฉลาดมี
Ya. Ya.
EQ IQ ที่สูงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
Ya.
กิจกรรมแบบนี้ตัวแหละให้เจ้าหน้าตัว แหละอยากจะให้มีอีกไหมกิจกรรมแบบนี้
Molek, ya, mudah-mudah. Nak wi ada. Nak wi ada.
เฮ้ยปกติเนี่ยเราลูกเลี้ยงลูกเนี่ยคนโตอายุเท่าไหร่นะอม
Ya. 13.
13เลี้ยงยากไหมลูกเราทั้งหมดที่เราลูกเราปอกี่คน4คนใช่ไหม
Ya, pak ge.
4คนนี้เลี้ยงมีความแตกต่างยังไงกับเลี้ยงลูกนี่ยากไหม
Tak ada payah mana. Ya.
แม่อย่าเป็นนางยักษ์นะ
Ya.
บางครั้งแม่ก็เป็นนางฟ้าบ้าง
<laughs> Pak tu. <laughs>
นานๆทีแม่เป็นนางยักษ์ได้
Ya, kalau kita nak jadi nang yak tu ya ada tempat-tempat.
<laughs> เคยเป็นแม่นางยักษ์เป็นเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> Jadi juga.
อ๋อเป็นบางครั้งแต่ว่า
Ada tempat-tempat lah, tempat-tempat mana hak tak molek ha kita songkuang lah, kita nak murih ya nama tu.
อยู่ช่วงจังหวะที่บางทีเราอาจจะเป็นนางฟ้า
Ya. Ya.
เรานางฟ้าตลอดแต่จะมีช่วงจังหวะที่แม่เป็นนางยักษ์แล้วนะ
Ya.
ระวังตัวให้ดีๆบทบาทของแม่นี้
Ya.
นะไม่ใช่ง่ายๆคนที่จะเป็นแม่คนนี้ไม่ใช่ง่ายๆและที่สำคัญคนที่จะให้ลูกที่จะออกไปสู่สังคมเป็นคนที่ดีก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันแต่ที่ง่ายก็คืออะไรความรักและก็การเอาใจใส่
Ya.
ของคนที่เป็นพ่อแม่นาย
Ya, yalah dah. Ya.
นายะปะดนะจ้าได้มากาเส
Ngacah ngana. <laughs>
Terima kasih banyak-banyak nah.
Ya.
Ya, โอ้มาคุยกับผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งนะคะไปไหนคะลูกระวัง Anak berapa orang?
Anok ne mati sore.
ลูก6คนลูก6คนคนโตเนี่ยมัวบอก
17.
17 ปีแล้วคนที่ตัดคนไหนที่เสียแล้วคนไหน
Yang
ตัด
pak, yang pak.
คนที่4
Kakak dah ni.
เสียเอามาว่าเอามา
Umur 2 ปี duk
เป็นอะไรเสียเป็นอะไร
dia. มะเร็งเม็ดเลือดขาว
อ๋อนะ
Duk kecek molek-molek.
เดี๋ยวลูกคุยในรายการนาซิกราบูกับแม่แป๊บหนึ่งลูกนะก็คือเรารู้ตอนไหนว่าลูกเราเป็นมะเร็งยอาการจะเป็น
Yo kita ยานุ่ม
แล้วทีนี้
Lepas tu yo ไม่สบายไม่สบายกี่หาหมอ Yo ฉี่เป็น สีขาว
อ๋อฉี่เป็นสีขาว
ฉี่เป็นสีขาว Tu royak bomo atau tubik จึงจะ putih. Tu bomo royak tu อาจเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
สุดท้ายก็
Buat
ไม่เป็นไร
Maso yo ไม่ถึงเดือนที่ yo mati, yo duk รักษา
โอ้ ไม่เป็นไร แสดงความ นานแล้ว กี่ปีมาแล้วเนี่ย
10 ปีได้ถ้าอยู่
โอ้ 10 ปี ถ้าจะอยู่ก็อยู่ที่ประมาณอายุ 10
11
11 12 ปีได้ แต่ลูกคนโต เลี้ยงลูกวัยรุ่นนี่มันยากไหมคุณแม่
ไม่ค่อยยาก
ผู้ชายผู้หญิงเลี้ยง
ชายสี่ หญิงหนึ่ง
ชายสี่ หญิงหนึ่ง อันนี้ลูกสาวไม่เป็นไร เขายังไม่ได้โตเต็มที่ แต่เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยสมัยนี้ก็เลี้ยงยากนะ ทีนี้เรามีวิธีการสอนลูกเรายังไงบ้าง Kita ajar yo bek no
ก็ตักเตือนสิ่งที่ tok molek deh.
Ya, ya. เราไม่ได้ห่วง สำคัญก็คือ ณ ตอนนี้คือปัญหาในเรื่องของยาเสพติด ยาเสพติดแล้วเนี่ย banyok dah. ดีไหม เราได้อะไรบ้างวันนี้ เราได้ความรู้อะไรบ้างวันนี้ จากที่ฟังอยู่เราได้ความรู้อะไรบ้าง
หลายอย่างเลยจริงๆ
Ya.
Lepas tu boleh แบบส่วนร่วม ngan anok.
ได้มีส่วนร่วมกับลูกด้วย ปกติเวลาได้กิจกรรมแบบนี้เรา mari sokmo dok?
มา มาทุกวัน
ดี ปกติทำอาชีพอะไรอยู่
แม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน
เลี้ยงลูกอย่างเดียว
โอเค น่ารัก สามีทำงานคนเดียว
ทำงาน
เราสวยๆ ค่ะ ดูแลลูกแล้วก็สวยๆ ค่ะ Hariนี้ก็ terima kasih banyak-banyak ขอบคุณแม่มากๆ เลยนะ Terima kasih banyak-banyak ya. มาถามลูกๆ หลานๆ ต่อ กิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะลูกขา
สนุก
สนุก หนูอายุกี่ขวบแล้วคะ ฮะ 10 18 ปี 17 10 ปี <laughs> อยู่ ป.ไหนแล้วคะ
ป.4
ป.4 วันนี้โรงเรียนเขาจัดกิจกรรมแบบนี้เราชอบไหม
ชอบ
วันนี้เราได้รับประโยชน์อะไรบ้างวันนี้ เราตะกี้เราฟังแล้วเราได้อะไรบ้าง เราได้ความรู้อะไรบ้าง ได้กินลูกชิ้นค่ะ อร่อยดีมาก อร่อยจังเลย ได้ความรู้ใช่ไหมลูก อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกไหม Wah senang weather lagi. Nok lagi. อ๋อ nok ก็คืออยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีก คนนี้ก็ยิ้ม อ่ะ มาถามอีกคนนึงก็แล้วกัน Kalu nak gi mano? คนนี้อยู่ ป.ไหนแล้วลูก
ป.4
ป.4 เหมือนกัน กินข้าวไหมอ่ะนี่ ปกติกินข้าวไหมลูก อยู่บ้านช่วยพ่อแม่ไหม ช่วยหมายถึงว่าช่วยดูโทรศัพท์เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ทำอะไรอยู่ เวลาตื่นเช้ามาลูกทำอะไรบ้าง
ตื่นนอน
ตื่นนอน
ไปอาบน้ำ ไปโรงเรียน กินข้าว
ไม่กินข้าวเหรอ กิน อ๋อ กิน ตื่นนอน อาบน้ำ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมไปโรงเรียน ไม่ใส่ แล้ววันนี้กิจกรรมที่คุณครูที่ทางโรงเรียนจัดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ลูกชอบไหม
ชอบ
ได้ประโยชน์ไหมลูก
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์มากไหม
มาก
กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> 99%.
Ya, adik kakak penonton คุณผู้ชมคะ และก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่เราจะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวแทนจากยาลานันบารู แนะนำตัว sikit
Ya, ก็ أنا กุฟิลละครับก็ชื่อริดวานนะครับหรือที่เรียกง่ายๆก็คือเบวังนะครับในนามของยาลานันบารูเป็นวิทยากรนะครับของการให้ความรู้โทษพิษภัยของยาเสพติดแล้วก็ใกล้ชิดกับศาสนาและโดยเฉพาะก็คือไฮไลท์ก็คือการกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
วันนี้กิจกรรมที่จัดขึ้นก็คือในเรื่องของการรูปแบบกิจกรรมแบบแน่นอนกิจกรรม
นะครับ Ya, รูปแบบกิจกรรมก็ nok duk dalam ruangan kata kita nok duk dalam majlis yang itu majlis berpisah di antara anak dengan ibu. Lepas tu kita nak kena kata anak ni tugas hak anak di antara ibu tu buat gapo หน้าที่ของลูกกับพ่อแม่เนี่ยเราควรที่จะอยู่ในลักษณะยังไงแบบไหนอย่างไร
จากที่ผ่านมาที่เราไปที่อื่นเนี่ยผลตอบรับกับกิจกรรมที่เราจัดนี่เป็นยังไง
ก็จากผลตอบรับนะครับก็มีการขอแล้วก็มีการร่วมมือของพี่น้องชาวบ้านเนี่ยอยากให้เราเข้าไปจัดอีกครั้งหนึ่งแต่ในฐานะที่เรามีเขาเรียกว่ามีตาราง ado กำหนดการเรียบร้อยแล้วว่าเราต้องไปตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างอย่างเช่นมาที่นี่ก็คือเราก็ได้กระแสมาจากโรงเรียนบ้านบัวทองนะครับซึ่งโรงเรียนบ้านบัวทองได้ประสานกับผู้อำนวยการโรงเรียนว่าเราได้ไปเข้าไปจัดในโรงเรียนบ้านบัวทองแล้วนะแต่ว่าเด็กเนี่ยก็คือมีการ supaya degih kesel lah hok duk tak juruh tu jadi juruh gitu.
ผลเคียวตะกระแสก็คือผลออกมานี่เห็นเป็นรูปธรรมเลยนะถ้าพูดถึงเด็กประถมเนี่ยเราบอกว่าจริงๆแล้ววัยประถมเนี่ยมันอาจจะยังห่างไกลกับยาเสพติดนะที่กลัวก็คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนั่นก็คือระดับมัธยมแต่จริงๆการปลูกฝังในเรื่องของยาเสพติดนี่เราควรจะต้องปลูกฝังตั้งแต่
ใช่เราต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กเพราะว่า
โลกมันเปลี่ยน
ใช่เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็เด็กยุคนี้ก็คือเขาเรียกว่าเด็กยุค 5G บางคนเนี่ยลูกมีเฟซแต่พ่อแม่เขาไม่รู้เลยว่าเฟซลูกเขาเล่นยังไงแบบไหนอย่างไรนี่เขาเรียกว่ายุค 5G ของเด็กๆเด็กๆรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าเด็กๆรู้จักพอร์ตเด็กๆรู้จักบุหรี่เหล่านี้แต่ถามว่าพ่อแม่ยังงงเลยว่าบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไร
นี่ตัวเองยังงงตกลงพอร์ตนี่คือบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับพอร์ตก็คือเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราคือเรียกว่าบุหรี่ไฟฟ้า
แล้วเคยเจอที่เห็นเด็กยูซุปเปอร์เหมือนกับเฮนดี้
Yo จะเหมือนกับเฮนดี้ตอนนี้คือ yo จะมีทั้งหมดเนี่ยคือถึง gen 5 generasi ก็คือจะเป็น gen 5 gen 1 gen 2 gen 3 gen แรกเนี่ยก็คือมาจาก gen มาจากเขาเรียกว่ามาจาก gen บุหรี่เป็นรูปธรรมของบุหรี่เลย
นั่นคือบุหรี่ที่มีควัน
ใช่ที่มีควันจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็มาผลิตมาจนกระทั่งมา gen ที่5เนี่ยเป็นรูปการ์ตูนมั่งเป็นรูปการ์ตูนเพื่อดึงดูดเด็กๆเหล่านี้แหละ
เราคนเป็นพ่อเป็นแม่เราย่อมไม่รู้อยู่
ใช่เรา ใช่ถูกต้องครับก็เลยตอนนี้ก็คือเราจะทำยังไงให้เด็กเขารู้จักแล้วก็ให้เด็กเขากลัวเราก็ให้โทษกับเขาอย่างเช่นเราเปิดสื่อคนที่ผ่าปอดมั่งคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเรากลับมาบอกให้เขาว่าเนี่ยคนที่ดูดนะเป็นแบบนี้นะสุดท้ายเขาจะเสียชีวิตเป็นแบบนี้แล้วสมองของเขาจะเป็นแบบนี้สุดท้ายเด็กก็จะกลัวและสุดท้ายคนที่มาปลอบคนที่มาเข้าใจคือใครก็คือพ่อแม่ของเขา
ให้ลูก ให้ลูกรู้เท่าทันในเรื่องของรูปแบบของยาเสพติดมันเป็นยังไง และก็พ่อแม่ก็ต้องรู้เท่าทันด้วยว่าเราจะมีวิธีการรับมือยังไง อย่าให้มันเลยเถิด เลยจนเราไม่สามารถจะกู้กลับมาได้แล้วนะเอาไปวางมีอะไรฝากทิ้งท้ายให้กับน้องๆ
ถูกต้องครับ
ในเรื่องของยาเสพติด
ก็ฝากถึงน้องๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือมันจะมาทำร้าย โดยเฉพาะคือทำร้ายหนึ่ง ทำร้ายสิ่งที่เรานับถือก็คือศาสนาของตัวเอง อย่างที่สองคือทำร้ายครอบครัวนะครับ แล้วก็อย่างที่สามเลยก็คือมันผิดหลักศาสนาแน่นอน เพราะว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ยก็คืออยู่ในตกคำของคำว่าฮารอม ยังไงก็พี่น้องของเราไม่ว่าจะเป็นมุสลิม หรือว่าพี่น้องชาวพุทธเนี่ยก็มีศีลห้าอยู่แล้วที่อยู่ในศีลที่เราต้องปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเป็นกฎของอิสลามก็ตามแต่คือสิ่งที่ฮารอม เพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆนะครับ ก็อย่าเข้าใกล้ โดยเฉพาะก็คืออยากให้ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด และก็อย่าลืมกันนะครับ ก็คือละหมาดให้เพียงพอสำหรับพี่น้องมุสลิมครับ
Ya, terima kasih Be Wang.
Ya, terima kasih ครับ ขอบคุณมากครับ
Terima kasih. Ya. Lagu mano tek weh adik akak menonton เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมคะ วันนี้ในกิจกรรมที่จัดขึ้นที่ทางโรงเรียนบ้านแหรจัดขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ และก็สิ่งดีๆ ที่โรงเรียนและก็ผู้ปกครอง และก็รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้ให้ความสำคัญ และวันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองลูกๆหลานๆ ก็ได้ความรู้ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมคะ หากมีเรื่องราวดีๆนะคะ รายการนาซิกราบูก็จะไปลงยังพื้นที่นั้นๆค่ะ วันนี้เราก็ผสมผสานภาษามลายูและก็ภาษาไทยเป็นเรื่องปกติ ฝนมันก็ตกนะคุณผู้ชม โอ้ หลานยายหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องตามหลานแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ติดตามรับชมรายการนาซิกราบูเช่นเคยค่ะ ที่นี่ทางช่อง 11 NBT Sound นะคะ กับแม่ยามิลา การีดอง หรือว่ายายก็ได้ เมื่อสักครู่เป็นหลานนะคะ ไปก่อนนะคุณผู้ชม Salam sejahtera dan assalamualaikum.
Ini ada dah cari tiga orang lagi.
Yang kedua tak ada lagi.
Tak ada lagi.
Tapi dak kita nak.